เราเอาเด็กชุดยูยี่สิบสามเราเอาเด็กที่เราบอกว่าจะทดลองแล้วเอาไปเจอกับทีมใหญ่
เหมือนส่งนักเตะไปฆ่าไหม
ฆาตกรรมหมู่
จอร์เจียบอกว่าไทยขนมกรุบนะนง
คุณบริหารงานกันยังไงคุณต้องตอบผมตรงนี้ก่อน
มาคุยหลังเกมทีมชาติไทยอุ่นเครื่องแพ้จอร์เจียแปดประตูต่อศูนย์ต้องบอกว่าเป็นข่าวดังไปทั่วทั้งประเทศไทยทุกคนในวงการพูดถึงหมดแล้วก็ดังไปทั่วโลกครับวันนี้ให้ณนงมาจัดเต็มเลยณนงครับเป็นไงเมื่อวานนี้เอาความรู้สึกก่อน
ฆาต ฆาตกรรมหมู่
เหมือนส่งนักเตะไปฆ่าไหม
ฆาตกรรมหมู่
แปดศูนย์
ก็บางบางคนก็บอกว่าเป็นฆาตกรรมหมู่แต่จริงๆแล้วมันก็ เป็น <coughs> เรื่องของฟุตบอลนั่นแหละมันก็แต่ว่า
ยังไง อืม
เราก็เริ่มต้นตั้งแต่แรกแล้วนี่ <laughs> ว่าเราไปสภาพแบบนี้
ไปสภาพแบบนี้เนี่ย
อ่า
มันสู้ลำบากขนาดที่เราไปชุดใหญ่เรายังเหนื่อยเลย
ใช่ เราจะ คือ ชุดใหญ่ถ้าสมมติชุดใหญ่ผลออกมาแบบเมื่อคืนเนี่ยมันก็จะมีผลต่อฟุตบอลโลกนะ
อ่า
ว่าโน่นนี่นั่นแต่พอเราส่งชุดนี้ไปเนี่ยมันกลายเป็นว่า มันไม่มีอะไรที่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 เกิดขึ้นและเป็นผลประโยชน์กับทีมมันไม่มีมันไม่มีเลยไง
ใช่ สภาพจิตใจนักเตะณนงเป็นไงบ้าง
โอ้คุณได้ไปด่าเขาคุณคุณคุณอย่าไป
คิดว่าโดนแปดลูก แต่ต้องให้กำลังใจแต่เป็นห่วงสภาพจิตใจนักเตะไหม
คุณ เขาเด็กเหล่านี้เขาเหมือนเขา
อืม
เขาเขาโดนเรียกไปโดยที่บางทีเหมือนเขาจะไม่ไปก็ไม่เป็นไรไม่มีชื่อเขาก็เขาก็โอเคนะเขาคือทุกคนในจิตใจเนี่ยก็อยากให้ทีมชุดใหญ่ไปถูกไหมเพราะว่า
อ่า อืม ครับอืม
ตัวเขาเองเนี่ยเขารู้อยู่เต็มอกว่าสมมติไปแข่ง
ครับ
ผลงานออกมาดีเมื่อคืนเขายิงจอร์เจีย แปดลูก กลับมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้เล่นอยู่แล้ว
เออ อ๋ออ่า
ถูกไหมคุณคุณต้องคิดคุณต้องคิดในมุมนี้ใช่ไหม
ก็คือไปมันรู้อยู่แล้วว่าไปเจออะไร
คือคือเขาเขาเขาไปในลักษณะที่เหมือนกับว่าเป็นมือปืนรับจ้างแค่นั้นเองซึ่งซึ่งการที่เขามีความรู้สึกอย่างนี้จะโทษเขาก็ไม่ได้
อืม
เพราะว่าระบบมัน
ถูกต้อง
ก่อนหน้านี้ที่ที่ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้มันสร้างให้ให้ให้มันให้เขาต้องไปเผชิญกับสิ่งสิ่งที่มันมันเกิดขึ้นแบบเมื่อคืนไงมันไม่ยุติธรรมสำหรับเขาอะ
มันเป็น แล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่โอ้โหณนงความรู้สึกพอตอนแบบจบเกม แปดศูนย์ ความรู้สึกณนงเป็นไงบ้าง
ก็มันเป็นเรื่องปกติ
แล้วปกติของฟุตบอล
ไม่เป็นเรื่องปกติที่เราเราทำแบบนี้เราก็
ยังไง มันก็ต้องเกิดอย่างนี้
เราก็ควรเราก็ได้ผลประโยชน์แบบนี้แหละ
อืม
เราไม่เราเอาเด็กชุดยูยี่สิบสามเราเอาเด็กที่เราบอกว่าจะทดลองถ้าใครดีเราจะไปเอาไปเล่นกับจีนถูกไหม
อืมอืม
แล้วเอาไปเจอกับทีมใหญ่ นะเราเราคิดแค่นี้แต่นั้นผลออกมามันก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่ถ้าเอาชุดใหญ่ไปเมื่อคืนสิแล้วไปโดนแปดลูก
อืมอืม อืม อ่า
ไอ้อย่างเงี้ย
แต่พอถ้าอาณนง
อนาคตของฟุตบอลมันมันไม่ดี
ถ้าเป็นชุดใหญ่เนี่ยผมว่ามันก็จะไม่ถึงขนาดนี้หรอก
มันไม่ถึงหรอกมันไม่ถึงตรงที่ว่าความตั้งใจต่างๆหรืออะไรต่างๆมันจะผิดกันไง
อ่าใช่ ถูกต้อง
มันจะผิดเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยเด็กทีมชุดใหญ่เนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสมมติมันโดนอย่างนี้เกมรับต้องแน่นไว้ก่อนหรือแม้แต่มาโน่เองก็ต้องบอกว่าเฮ้ยถ้าเจอกัน
เออ
บุกแบบพายุไซโคอย่างนี้นะ
อืม
ก็รับไปก่อนไงแต่เด็กเหล่านี้เขาเขาหนึ่งเขาก็ไม่ได้ซ้อม
อืม โอ้เขาซ้อมวันเดียวก่อนแข่งด้วย
สอง อ่าแล้วก็ต่างคนต่างก็มา
อืม
กองหน้าเป็นเด็กยูยี่สิบสามปี
อายุสิบแปดแล้วเนอะ
สามคนซึ่งสามคนเนี้ย เขาก็ไม่เคยเล่นกับพวกพี่ๆอย่างที่ผมบอกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วบอกว่าเขาไม่ได้เล่นกันเขาไม่อะไรกันเนี่ย
เออ อืม
มันมันก็มันไม่มีมันไม่มีความหมายอะไรละมันจะมีความหมายอยู่อย่างเดียวว่าเขาก็ได้ประสบการณ์จากเกมที่นี้เพื่อจะเอาไปใช้ในยูยี่สิบสามปีในวันในวันข้างหน้าแต่ว่ามันเจอแบบนี้มันไม่มีประโยชน์หรอกเพราะเขาไม่ได้บอลเลยเข้าใจว่าเขาไม่ได้สร้างสรรค์เกมเลยมันไม่ใช่
อืม อืม ใช่ อืม คือเรื่องของผลการแข่งก็ผ่านไปแต่สิ่งที่ตอนนี้เนี่ย แฟนบอล
อืม
แล้วก็โลกโซเชียล
อืม
สื่อมวลชน
อืม
มุ่งเป้าเลยนะ
กับ
การบริหารงานของสมาคม
อืม
ทำไมฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้ไม่ได้ชุดใหญ่
อืม อืม
ทำไมสมาคมไม่ power คุยกับสโมสรได้เลยเป็นไงนงรับเต็มๆไหม
อืม อ่ะ เต็มเต็มเต็ม
นะ
คือ ไอ้ตรงเนี้ยเขาพูดอะถูก แล้วก็คนที่จะต้องออกมารับผิดชอบวันนี้วันนี้ผมจะต้องเขียน แล้วผมจะต้องบอกคือทุกคนในสมาคมฟุตบอลหรือใครที่เป็นผู้บริหารคุณต้องออกมารับ
ต้องออกมีเอฟเฟกต์หน่อย
ต้องมาออกมารับผิดชอบในเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดตัวพวกคุณทั้งหลายเป็นคนที่ก่อมันขึ้นมา
เออ
เริ่มต้นจากก่อนหน้านี้เราไม่ส่งฟีฟ่าเดย์คุณจำได้ใช่ไหม
อ่า
ก็ด่ากันไปเนี่ยทีมชาติไทยจะพัฒนาไปถึงเอเชียไม่มีฟีฟ่าเดย์จัดกันแต่ไทยลีกแล้วก็ทวงฟีฟ่าเดย์ก็หยุด
เออ เออ อืม
อย่างนี้จะไปฟุตบอลโลกได้ยังไงเอ๊ะจะไปเอเชียได้ยังไง
เออ อืม
หลังจากนั้นมาประมาณปีนึงนะที่พูดนะ
อ่า
หลังจากนั้นมาทางสมาคมก็ตกใจเดือดเนื้อร้อนใจ
อ่า
ทำหนังสือร่างเลย ต่อไปนี้เราจะเน้นฟีฟ่าเดย์
อ่า
ก็ส่งหนังสือฉบับนี้แหละวางแผนไปถึงฟุตบอลโลกในวันข้างหน้าเลยตอนนั้นนะยังไม่ยังไม่รู้ว่าจะได้ไปจะได้เข้ารอบหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อลุ้นไป อ่า
ขอทีมไปอุ่นเครื่องกับ จอร์เจีย
ซึ่งมันรู้อยู่แล้วรู้มานานแล้ว
แล้วมัน มันรู้เป็นปี
เออ
พอรู้เป็นปีปั๊บเนี่ย ผมถามกลับคำว่าคุณบริหารงานกันยังไงคุณต้องตอบผมตรงนี้ก่อน
เออ
หนึ่งปีจนกระทั่งมาถึงก่อนที่จะประกาศตัวที่จะไปเล่นที่จอร์เจียกับที่เอสโตเนียใช่ไหม
อ่า อ่า
คุณบอกว่าทีมชาติชุดใหญ่ นักฟุตบอลทีมใหญ่ที่เล่นชุดใหญ่ไม่ปล่อยเพราะว่าโปรแกรมการแข่งขันไทยลีกแล้วก็เอฟเอพีลีกมันจะ
อืม อ่า ไทยลีกแล้วก็เอฟซีแชมเปี้ยนลีก
กระชั้นชิดกันก็คือเด็กกับวันที่อุ่นสิบเจ็ดกับสิบแปด
อืม ถึงสิบเก้า
ถึงสิบเก้า ยี่สิบเตะไทยลีกถูกไหม
อ่า
ฉะนั้นถ้าเป็นกระชั้นชิดแบบนี้ มันไม่มีประโยชน์กับสโมสร
มันไม่มีทางจะเตะได้ด้วยไหม
อ่ามันก็เตะได้คือ
ก็ต้องพัก
คุณคุณก็อย่าคุณคุณพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้อีกว่ามันจะเตะได้ไม่ได้
เป็นไง อ่า
ซองเงืองมินมาเตะที่เวียดนาม
เออ
เขาก็ต้องบินกลับไปเล่นพรีเมียร์ถูกไหมเขาก็เขาก็ไม่มีปัญหานี่ใช่ไหม
ที่สเปอร์ เออเออใช่ใช่
แต่บ้านเราเนี่ยมันเป็นลูกไอ้สโมสรมันกับนักฟุตบอลมันเป็นพวกคุณหนูหรือไงเนี่ยมันทำอย่างนี้ไม่ได้อันนี้คือประเด็นหนึ่งนะอันนี้แต่ว่าเราก็ยกไปในเมื่อมันเป็นเหตุผลอย่างนี้ก็เข้าใจได้
อ๋อ อ่า อ่า
ว่าเราอาจจะยังไม่เป็นมืออาชีพมากนะสภาพร่างกายสิ่งที่ผมต้องถามคุณว่าในเมื่อคุณเจอปัญหาอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมคุณไม่เลื่อนโปรแกรมไทยลีก
เออไม่เลื่อนไม่คุยกัน
อ่า เอเอเชียก็ว่าไปอย่างหนึ่งนะแต่ว่าตอนนั้นที่กระชั้นชิดจริงๆคือไทยลีกใช่ไหมแต่ไทยลีกก็คือมีนักฟุตบอลไปเล่น
อืม มันคือไทยลีก ใช่ไหมล่ะ อ่าทีมชาติ
ทีมชาติไปไอ้ตรงนั้นนะทำไมตรงนั้นไม่ขยับโปรแกรมหรือไม่ทำอะไรสักอย่างนึงให้มันมีความรู้สึกว่าเออนักฟุตบอลมันมันนั่นได้หรือ
อืม เออ
ถ้าสมมุติคุณบอกว่าเฮ้ย ไอ้ช่วงนั้นมีเอเชียด้วยช่วงนั้นมีไทยลีกด้วยก็ปฏิเสธเข้าไปก็จบ
ใช่นี่คือส่งไปฆ่าส่งไปให้อับอายแล้วนงคือข่าวมันดังไปทั่วโลกนะ
ทุก
และไทยเราเนี่ยจะเปิดตัวแบบโอ้โห คราวนี้ใครจะอยากอุ่นกับไทยผมไปอ่านคอมเมนต์น่ะจอร์เจียบอกว่า
ทุก
ไทยขนมกรุบนะนง
มันมันเขาก็พูดได้อยู่แล้วนะ
เขายิงเราแปดลูก
ถูกก็จะ
แล้วเขายิงเราแปดลูกในวันที่เขาไอตัวจริงเป็นสำรองด้วย
ถูก
น่าอายไหมนง
มันก็บอกแล้วผมไม่ผมไม่อายหรอกผมไม่ผมไม่ผมไม่อายเพราะผมเข้าใจในในสิ่งที่วางแผนอันเนี้ยกลับมาย้อนถึงเรื่องของโปรแกรมเนี่ยถ้าคุณไม่เลื่อนคุณบอกว่าอ่ะสมมติว่าคุณจะต้องไปเตะเอเชียคุณก็เลื่อนวันศุกร์ไปสักวันหนึ่งนะเพื่อให้เด็กมันได้พักแต่ว่าเอเชียไม่กระทบแต่ไทยลีกคุณก็ขยับไปสิหรือเก่งว่า
อืม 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 หรือก็ขยับไอเกมสุดสัปดาห์นี้ไปเลย
หรืออะไรหรืออะไรก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ทำได้หมดไง
เออ
คุณยกไอ้ตรงนี้ไปก็ได้ถ้าสมมติคุณบอกว่าเฮ้ย
อืม
FIFA Day มันสำคัญทีมชาติมันสำคัญเราต้องไปเล่นฟุตบอลโลกให้ได้เราจะต้องไปฟุตบอลโลกเราจะต้องเอาชนะจีนนะคุณสามารถทำตรงนี้ได้เพราะมันเป็นสิทธิ์ของคุณฟีฟ่าเขาไม่มันได้บอกว่าเฮ้ยเอ็งเลื่อนไม่ได้นะหรือไอ้ทีมอื่นบอกว่าเฮ้ยเลื่อนไม่ได้มันไม่เกี่ยวนี่มันอยู่ที่ฝ่ายจัดการแข่งขัน
อ่า เออ อืม
ว่าคุณจะทำแบบไหนและเอื้ออำนวยให้กับนักฟุตบอลของของไทยเนี่ยยังไง
เออ
โอเคสมมติวันศุกร์ไม่เตะเพราะมันมีวันศุกร์เนี่ยจะมีหลายทีมที่ต้องเตะก่อนและเพื่อที่จะไปเล่น
เอเชีย
เอเชียก็ไม่เป็นไรเลื่อนไอ้ ยกเฉพาะไทยลีกไปเลยก็ได้
อืม
ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ให้นักฟุตบอลมามาเสร็จปั๊บก็บินไปซ้อมกับทีมไอ้ในเอเชียเลยมันก็ไม่มันก็ไม่ไม่ได้กระทบมากนักถูกไหมเพราะชาติอื่นๆทั่วโลก
อืมอืม ทำกันหมด
เขาทำอย่างนี้
แล้วเขาใช้ชุด full team หมด
ก็ก็ใช้หมดไงพวกไอ้ที่พวกอะญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเวียดนามเวียดนามเกาหลีจีน
ไอ้ พวกอะไรเขาตัวที่เล่นต่างยุโรปอะไรเนี่ยเขามาเล่นทีมชาติเพื่อเตรียมฟุตบอลโลกของเขาหลังจากนั้นเขาก็ไปเล่นสโมสรเขาไม่จำเป็นที่ต้องว่าเอ้ยพักใหม่พอเอ้ยมาไม่ทันโน่นนี่นั่นมันไม่ใช่ไงอาจจะสมมติอย่างที่บอกว่าถ้าเจอปัญหาอย่างนี้คุณก็เลื่อนไปที่ยกไปที่โปรแกรมหนึ่งเออแล้วก็ไปเล่นเอเชียไป
อืม อืม ทำไมเขาไม่ทำกันนะ
อ่ะผมจะไม่รู้ได้ไงล่ะผมเห็นโอ้พอพูดร้อยคำพูดอะไรในความรู้สึกคือทุกสิ่งทุกอย่างผมบอกว่า สภากรรมการคณะทีมงานไทยลีกทั้งหมดที่อยู่ในสมาคมฟุตบอล
เออ
สมองของคุณยังมีอยู่แค่นี้เนี่ยแค่นี้จริงๆ
อ่ะเขาก็บอกว่าไทยลีกเขาทำไทยลีกเขาไม่เกี่ยวกับทีมชาติ
ถ้าไม่เกี่ยวกับทีมชาติก็ต้องออกไปดิเพราะว่ามันอะไร
มันต้องไปกันต่อให้หมด
คือฟุตบอลมันต้องพัฒนาทั้งระบบไม่งั้นก็ทำอย่างก็ไม่ต้องทำดิใช่ไหมเออแต่มันคนละเรื่องกันผมต้องบอกว่าสภากรรมการทีมงานผู้บริหารตั้งแต่หัวยันยันหางเนี่ยนะ
ใช่ อืม
สมองคุณมีแค่นี้ <laughs> คือคุณคิดอะไรไม่ออกคุณทำอะไรไม่ได้
อืม
ใช่ไหมแล้วคุณก็จะมาพูดโน่นพูดนี่นะนั่นมันไม่ได้วันนี้คุณต้องมาออกมารับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดแปดประตูต่อศูนย์ที่เราแพ้เนี่ยเพราะพวกผมมันทำงานห่วยเอง
เออต้องออกมาบ้างไหมไม่ใช่เงียบ
ใครมันกล้าออกอ่ะแต่ถามว่าถ้าคุณอยู่อย่างนี้นะมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วฟุตบอลไทยจะไม่มีทางพัฒนาเพราะว่า
เออ ใช่ไหม
อำนาจสิ่งต่างๆมันขึ้นคนนั้นอยู่กับคนนั้นมั่งอยู่กับคนนี้มั่งอยู่กับไอ้นี่มั่งคนนี้มีนั่นมั่งโน่นนี่มั่งคือคุณจำไว้เลยนะ
เออ อ่า
คนเราเนี่ยนะ
อืม
มีความเห็นแก่ตัวอยู่ในใจในตัวทุกคน
เออ ก็จริง
คุณจำคุณจำผมไว้
อืม อืม
สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ต่อตัวหรือต่ออะไรก็แล้วแต่ต่อสิ่งแวดล้อมของคุณเนี่ย
เออ
คุณก็จะเอาแต่ถ้าเป็นส่วนรวมคุณก็ช่างมันแต่ถ้าอันนี้คุณเอาก่อน
ไว้ก่อน เอา
นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นไงแล้วสภาพแบบนี้ถ้าทั้งทำอยู่อย่างนี้
เออ
มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วแล้วฟุตบอลโลกคราวนี้ผมบอกเลยนะ
เละ
เรียบร้อย
แล้วเจอจีนเราจะชนะไหมนง
ก็ แล้วตอนนี้ทีมชาติไทยสิบเอ็ดตัวแรกคือใครอ่ะ ได้อุ่นเครื่องเจอกับใครอ่ะ
เออ
แล้วผลออกมาเป็นยังไงล่ะก่อนที่จะไปเจอจีน อ่ะคุณคุณตอบผมดิ
มันมันส่งผลต่อความมั่นใจจริงนะ
มันไม่ใช่
ตัวโค้ชเองมาโน่เนี่ยก็หลอนนะโดนไปแปดลูกอ่ะ
โทษมาโน่ไม่ได้โทษนักฟุตบอลไม่ได้มันก็โทษระบบนี่แหละไอ้ระบบเฮงซวยที่มันเกิดขึ้นในบ้านเรานี่แหละ
เออ ใช่ไหม อืมอืม
คือวันนี้มันก็ต้องพูดกันหยาบๆมันก็ต้องพูดเพราะถ้าสมมติว่าไม่พูดแล้วปล่อยให้เป็นอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ย
ต้องพูด ใช่
วันหนึ่งบอกอาจจะต้องเป็น FIFA Day พอถึง FIFA Day ก็ไม่ให้ตัวนักฟุตบอลมาอ่ะแล้วคุณจะเอายังไงกันแน่คุณต้องตอบไปให้ได้ต้องตอบมาดิว่าว่าความที่จุดตรงกลางจุดศูนย์กลางของคุณจริงๆอ่ะคุณต้องการอยู่ตรงไหน
เออ อืม เออ
อ่ะถูกไหมนะคุณต้องตอบไหมนี่คุณบอกว่าก่อนหน้านี้
ใช่
ไทยลีกเขาไม่จัดกันจำได้ปะไม่จัดไม่โน่นไม่นี่ไม่นั่นทีมชาติไทยเขาแข่งกันไอ้ทั่วโลกแข่งโคมคามโคมคามเตะไทยเตะไทยลีกทีมชาติไม่มี
อ่า ไทยลีก
นี่ก็ออกมาพูดเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้นะแล้วเมื่อไหร่เราจะพัฒนาเราจะโน่นนี่นั่นเขาก็เลยต้องเปลี่ยนอ่ะ ทำเป็น FIFA Day ให้มันดูเป็นยังไงอ่าปรากฏว่า
อ่าไอ้ตรงไอ้ตรง ติดอีก
ติดนักฟุตบอลไม่ปล่อยอีกถามว่าทำไมไม่ปล่อยเอาก็ไอ้สมาคมมันจัดโปรแกรมอย่างเงี้ยให้ปล่อยไง
ปล่อยยังไง
แล้วผมถามว่าสโมสรสมาคมอะไรเนี่ย มันใบ้กันหมดเลย
เออไม่ค่อยคุยกัน ทำไมเขาไม่ค่อยคุยกันนะนงเขาคุยกันบ้างไหม
ฮะ ผมใช่ไหมผมไม่รู้แฟผมไม่รู้แต่ถ้าออกมาอย่างนี้นะผมนึกว่ามันมันห่วยอ่ะเข้าใจป่ะ
เออ นะ
คือคุณไม่คุยแต่ว่าคุณคุณทำให้วงการฟุตบอลของไทยเนี่ยมันล่มจม
ใช่ไหม
แล้วมันแย่ลงไปหนักแปดประตูต่อศูนย์เนี่ยมันไม่มัน
มันศรัทธาแฟนบอลอย่าไปล้อเล่นนะลง
ศรัทธามันไม่นั่นหรอกแต่มันอายก็ไปทั่วโลก
ใช่ปะ
โอ้โหสกอร์แปดศูนย์ทีมชาติไทยเขาถามว่า
แปดศูนย์กับฟุตบอลสมัยเนี้ย
มันมันมันไม่ควรจะเกิด
และคือมันเป็นรูปเกมที่เหมือนเรา เราเป็นเด็กน้อยไปเจอเด็กมหาลัยหรือผู้ใหญ่อะ
ถูกถูก
โดนเขาสอนเชิงฟุตบอลแล้วโดนแฟนบอลจอร์เจียเข้ามา
ถูกถูก ถูก ถูกถูก
แล้วภาพลักษณ์วงการฟุตบอลทีมชาติไทยเราเป็นไงตอนนี้เละเลย
มันมันมันก็คือถ้าทำกันมันเละไปนานแล้ว
ใช่ไหม
มันเละไปนานแล้วเพราะว่ามันไม่มีจุดยืนมันไม่มีอะไร แล้วเนี่ย ผมถามต่อไปอีก
เป็นไง
ไอ้ชุดฟุตบอลโลกเนี่ยที่จะเจอเจอใครล่ะจีน
จีนเกาหลีใต้
ไม่ใช่ดินั้นนั้นแรก
สิงคโปร์ จีน
อาจีน เราได้อุ่นเครื่องบ้างไหมล่ะ
ก็ทำไม่ได้เล่นเลย
ไม่ใช่ดิถามว่าก่อนเตะได้คงไม่ได้อุ่น
ไม่ได้หรอกเพราะว่าอะไรเพราะว่าก่อนจะเจอจีนเนี่ยมันมีโปรแกรม
ไม่ไม่
เอ เอฟ ซี Champions League ก็คือไม่สามารถเรียกชุดฟูลมาได้สิบวันอ่ะ
อะไร
ก็คือใส่จีนเลย
อะไร งั้นก็คงต้องถอนแล้วล่ะ ถอนบอลโลก เพราะว่าดูแล้วปัญหาเกิดอีกแน่
ปัญหาเกิดอีกเหรอ
เอากับเกิดมันไม่เกิดหรอกเพียง
แต่ถ้าสมมติว่าวันนี้ปุ๊บเอ้ยเดี๋ยวเลื่อนโปรแกรมก่อนเจอจีนเราพักให้พักสิบยี่สิบวัน มันทันไหม
พักยี่สิบวันก็ทันสามสิบวันก็ทันแต่ผมถามว่าคุณพักไปเพื่ออะไรในเมื่อคุณไม่มีเกมเล่น
แล้วก็สโมสรใหญ่ๆก็มี เอ เอฟ ซี Champions League
มันไม่ได้หรอกมันก็เลย
ทีมจากเจลีกก็ปล่อยมาไม่ได้เพราะมันยังไม่ช่วงฟีฟ่าเดย์
ถูกมันไม่ได้หรอกสุดท้ายมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละใช่ไหมเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดคือพวกคุณเป็นคนสร้างปัญหามันขึ้นมาเองอย่าไปโทษนักฟุตบอล
อืม อืม อืม
อย่าไปโทษโค้ช
อืม
ต้องโทษทัวคุณเลยทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารจะเป็นสภากรรมการหรือแม้แต่สโมสรที่ที่ทั้งหมดอะนะ
อืม
พวกคุณสร้างปัญหากันขึ้นมาแล้วก็ไม่ยอมทำการแก้ไข
ใช่
คุณปล่อยให้สิ่งที่มันอัปยศอดสูเกิดขึ้นเมื่อคืนแปดประตูต่อศูนย์เนี่ยเกิดขึ้นกับเด็กซึ่งเด็กไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม
เด็กคือเรียกไปก็ต้องไป
แต่ต้องสู้อ่ะเขาก็ลงมาสู้อยู่แล้ว
ถูกไหมก็ต้องสู้ไป ฉะนั้นคุณนั่นแหละทั้งหมดนั่นแหละแล้วถ้าคุณบริหารอย่างนี้นะ ไม่มีวันเจริญบอลโลกคุณก็ไม่ได้ไป
เออ
จีนอุ่นเครื่องเนี่ยเดี๋ยวอุ่นเครื่องอีกแล้วใช่ไหม
อ่าเจอเวียดนามชนะไปแล้ว
แล้วไทยชุดใหญ่อุ่นเครื่องใครอีก
ไม่ได้อุ่นไงก็มีชุดนี้ไง
อ้าวเหรอ อ๋อมีชุดนี้ไปอุ่นอีก
แล้วชุดนี้เจอจีนไหม
มัน
ไม่มีเจอไม่ได้หรอก
มันไม่ได้หรอกมันก็มาเอามันก็ต้องเอาชุดใหญ่เลยถามว่าชุดใหญ่ล่ะคุณจะมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนทีมเวิร์คคุณเป็นยังไงสิบเอ็ดตัวผู้เล่นคุณเจ๋งแค่ไหน
อืม อืม
สมมุติเมื่อคืนคุณเอาชุดใหญ่ไปเจอจอร์เจียคุณโดนไปห้าหกลูกเจ็ดลูกแปดลูก
อ่าอย่างน้อยมีข้อผิดพลาดได้แก้ไข
คุณ คนก็รู้แล้วว่าข้อผิดพลาดมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง
เออ
คุณเจอฟุตบอลเร็วคุณจะแก้ปัญหายังไงคุณเจอลูกโด่งคุณแก้ยังไงหนึ่งหนึ่งเนี่ยคุณเอาเอาชนะเขาไม่ได้คุณจะทำยังไงทีมเวิร์กไหมการเล่นบอลทำช่องไหมการโน่นนี่นั่นมันก็จะมีโจทย์ให้คุณเพื่อมาแก้ไขในการที่เจอกับจีนถูกไหม
อืม อืม ใช่
แต่นี่
ก็คือชุดนี้ก็ต้องยอมแล้วว่ามันก็ไม่ได้ไปต่อหลายๆคนอะ
มันจะไปต่อได้ยิ่งไงแล้วมันไม่มีชื่อเป็นมันมีชื่อแต่มันเป็นตัวสำรอง
เออใช่
เอาถูกไหมล่ะ
ถูกต้อง
กองหน้าเมื่อคืนสามคนมีสักคนไหมที่จะหลุดลงมาแล้วเป็นตัวจริงในฟุตบอลโลกนะก็ก็ก็แค่นั้นเอง
ไม่มี ไม่มีต้องธีรศิลป์สุประชัยสุพนัทอยู่แล้ว
ก็ไม่รู้ผมไม่รู้อ่ะประตูอาจจะมีส่วนเจ้าไอ้เมื่อคืนก็เซฟนะอ่าก็อาจจะมีส่วนกองหลังเงี้ย
อ่า กฤษดา
อ่ากฤษดาอาจจะเป็นตัวยืนแต่ว่าก็เดี๋ยวมีคนอื่นอีกอ่ะเห็นไหมกองกลางอีกพวก
อืม
ชนาทิพย์ไอ้พวกนั้นยังไม่ได้ลงธีรทรอีกพวกสารัตอีกอ่ะ
ธีรทร มีอะไรฝากถึงแฟนบอลชาวไทยที่เขา เขาบางคนร้องไห้นะนงบอลแปดศูนย์
อะไร ทำใจครับ
ช่วยอะไรไม่ได้
ถ้าบริหารอย่างนี้ทำใจได้อย่างเดียว
ทำใจ
ทำใจผมผมเมื่อคืนผมก็จัดรายการเสร็จผมไม่นั่งดูแล้วผมก็กดไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมรู้ผมไม่ได้
<laughs>
เข้าใจว่าคือคุณต้องทำใจแล้วล่ะถ้าทำทำงานกันอย่างนี้
อืม
มันไม่มีวันประสบความสำเร็จ
อันนี้เขาปล่อยจอยเลยเขาเงียบไปเลย
เคยนะ
สมาคมอะ
ผมถึงบอกนะ เด็กโดนอย่างนี้
อืม
หัวใจแฟนฟุตบอลบอบช้ำอย่างนี้
มันโดนย่ำยีนะนงนะ
มันเหมือนกับคุณไปย่ำยีเขาอะคุณต้องออกมารับผิดชอบคืออย่างแรกก็คือ
อืม มีเอฟเฟกต์
ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นทั้งหมดพวกกระผมตั้งแต่หัวยันหางขอรับผิดชอบในสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนี้พวกผมจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกแล้วอะไรก็ว่ากันไป
อืม ไม่ใช่เงียบ
มันก็ต้องเงียบที่ไม่เงียบโดนด่าออกมาโต้ก็โดนอีก
<laughs> อ่ะ
อืม
ก็ประมาณนี้นะครับโอ้โหถือว่า
จะถามอะไรอ่ะจะ
ดูเด็ด
ถามไม่ได้มันเรื่องนี้มันมีเยอะแหละใช่ไหม
เยอะนะ
มันมันมันเยอะ
แล้วเราจะจะ แล้วเราจะดีขึ้นได้ยังไงอะเนาะ
อืม
ชุดอยู่อยู่ชุดนี้ไม่ดีแน่นอนใช่ไหมอยู่กับสมาคมชุด
มันมันคือผมไม่เคยพูดเลยนะว่าชุดนี้ชุดโน้นชุดนี้ใครดีกว่าชุดไหนนะ
อืม
คุณเข้ามาแล้วคุณรู้จักวางแผนคุณมีความรู้เรื่องของฟุตบอลเข้ามาแก้ปัญหาคุณมีความนี้คือคุณทำให้มันเหมือนกับชาวโลกเขาทำมันก็ไม่มีอะไรหรอกที่จะผิดพลาดถูกไหม
อืม เออ อืม
ฟีฟ่าเดย์คุณเตรียมฟุตบอลโลกถึงเวลาอุ่นเครื่องคุณใช้ทีมชุด บี ไปอุ่นผมถามว่าคุณใช้สมองส่วนไหนคิด
เอออ้าวแต่เขา save ไทยลีกแต่เขาไม่ save ทีมชาติเลยนะ
ผมไม่รู้ไงผมไม่รู้ไง
เออ
แต่คุณรู้อย่างเดียวคุณจะไปฟุตบอลโลก
อืม
ไอ้ฟีฟ่าเดย์ ฟีฟ่าอุตส่าห์ใส่โปรแกรมไว้ให้ว่าเอ้ยได้เตรียมฟุตบอลโลกกันนะ
อ่า
แต่คุณบอกว่าเอาเด็กชุดใหญ่เนี่ยไปพักผ่อน
เออ
เอาเด็กชุด บี เนี่ย
ไปเล่น
ไปเล่นแต่เราจะไปฟุตบอลโลกนะแล้วผมถามว่าสมอง
เพ้อฝัน
สมองของคุณเนี่ยคุณคุณคิดยังไงตอนก่อนที่คุณจะตัดสินใจเนี่ยผมอยากรู้คุณจริงๆก่อนคุณนอนหรือว่าคุณพูดออกมาเนี่ยคุณผมอยากรู้ว่าสมองของคุณคิดอะไรอยู่อะเฮ้ยฟุตบอลโลกเดี๋ยวเราใช้ทีมชุด
เออ
บี ไปอุ่นเครื่องนะแต่ทีมชุดใหญ่เราพักไว้ก่อนนะให้มันไป
เออ เออ
พักผ่อนโน่นนี่นั่น
อืม
ขณะที่ทีมอื่นๆเกาหลีสั่งไอ้ซองเงืองมินอะไรกลับมา
มา
ญี่ปุ่นบอกว่ายุโรปทั้งหมด
มาเล่น
มาได้ได้หมดใครไม่มาเล่น
เขาไม่ประมาททั้งที่ญี่ปุ่นใช้ตัวเจลีกก็ผ่านเข้ารอบสุดท้ายได้
ก็เขาบอกว่ารอบแรกเขายังไม่เล่นเราด้วยแต่เขาต้องทำไง
เออ ใช่ไหม
เขาต้องทำเขาคือ คือระดับสมองอะผมว่าถ้ามาเทียบกันแล้วผมว่ามันสู้พวกญี่ปุ่นพวกอะไรไม่ได้ไง
ใช่ไหม
ถูกป่ะผมว่ารอยหยักมันอาจจะน้อยมั้ง
แล้ว
ความคิดความอ่านมันไม่มีไง
แล้วเขาทำให้ทีมชาติไทยเรามูลค่าตกลงแล้วน้อง มันส่งผลนะเพราะมันเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวคนก็ไป จะอยากดูไทยลีกอะใครอยากดูว่าตอนเนี้ย
มันก็ไม่มีแล้วนะก็ก็
คนด่ากระจุยเลย
มันก็ไม่มีแล้วไง
เออ
แต่ว่าก็มันผมว่ามันมันได้แค่นี้แหละจริงๆคุณอย่าฝืนเลย
อืม อืมไปเถอะ
จริง ไม่ใช่ผมผมไม่ได้บอกให้คุณไล่นะแต่ผมบอกว่าอย่าฝืน
ทำไม พอก็ก็อย่าฝืนก็พอแล้ว
ก็ไม่รู้อย่าฝืนก็คือไม่รู้ว่าคุณจะทำไง
แต่เขายังเหลือถึงปีหน้านี่
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่าคุณจะเหลือกันกี่รู้ว่ากี่วันกี่วะ
อืม
ถ้าเป็นผมผมมาถือผมจะบอกว่าผมไม่ฝืนแล้ว
ผมขอพอ
ผมขอพักแล้วผมไม่ไหวแล้วจริงๆวงการฟุตบอลไทยมีแต่ล่มมีแต่จม
อืมอืม เออ
อ่าทั้งหมดอ่ะออกไปหมดเลยบริษัทไทยลีกเนี่ยบริษัทไทยลีกนี่ตัวแรกเลย
เนี่ยที่เขาโอ้โหจัดโปรแกรมไม่ลงไม่เลื่อนไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่รู้
เออแล้วเขาบอกเขาไม่ได้เป็นทหารทีมชาติด้วย
ไม่รู้ มันก็เป็นอย่างนี้แหละนะพอมาดามแป้งเข้ามาก็ออกข่าวให้มาดามแป้งดูแลโน่นนี่นั่นแต่โปรแกรมการแข่งขันไทยลีกตัวเองเป็นคนถือ
เออเออ คนถือเป็นคนจัด
เออ
อืม
แล้วมันจะไปกันได้มันมันจะไปกันรอดยังไงผมถามดิ
อืม
อีกคนหนึ่งถืออย่างนี้อีกคนหนึ่งถืออย่างนี้มันจะต้องไป
เออ
สอดคล้องกันถูกไหม
ใช่
แต่อีกคนบอกว่าเฮ้ยไอ้นี่ไปรับผิดชอบงี้ฉันรับผิดชอบงี้ไม่เกี่ยวกันนะ
อืม อืม อืม
คำว่าไม่เกี่ยวกันนะมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นเลย
ใช่
เออ
มันก็เลยเละเทะเลย
อืม
อ่ะก็ ก็อย่างน้อยเดี๋ยวก็ยังให้กำลังใจนักฟุตบอลไทยอะไรกันต่อไปถึงแม้ว่าการบริหารจะไม่ได้เรื่องก็ตาม อ่ะคอมเมนต์เข้ามากันได้ในคลิปนี้หวังว่าจะจัดเต็มไปแล้วนะคุณผู้ชมก็รอณนงมาจัดการก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับใน Facebook แล้วก็ YouTube ของ Siamsport นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของทีมชาติไทยเป็นควันหลงหลังจากที่เราแพ้จอร์เจียไป แปดประตูต่อศูนย์นะครับคอมเมนต์เข้ามาอยากระบายอะไรกันคอมเมนต์เข้ามากันได้วันนี้ณนงและผมไปก่อนเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ครับ